ดวงสุริยาทอแสงให้ความสว่างแก่สรรพสิ่งบนผืนแผ่นดินฉันใดมหาบุรุษผู้รุ่งเรืองสว่างไสวด้วยสัจธรรมก็ให้ความสว่างในชีวิตแก่สรรพสัตว์ทั้งปวงฉันนั้น 80 ปีก่อนพุทธกาลพระจันทร์เสวยฤกษ์วิสาขะขึ้น 15 ค่ำเดือน 6 มหาบุรุษผู้ยิ่งใหญ่นามว่าสิทธัตถะได้ประสูติการณสวนลุมพินีวันพร้อมกับทรงเปล่งอาสภิวาจาเพื่อยืนยันถึงวัตถุประสงค์ในการเกิดอย่างชัดเจนว่า เราเป็นผู้เลิศผู้เจริญผู้ประเสริฐที่สุดในโลกชาตินี้เป็นชาติสุดท้ายบัดนี้ภพใหม่ไม่มีแก่เราอีกแล้ว พระองค์เป็นมหาบุรุษสำคัญของโลกไม่ใช่เพราะความบังเอิญหรือเพราะโชคช่วยแต่หากด้วยความเพียรพยายามของมนุษย์ พระองค์ใช้ชีวิตในเพศฆราวาสถึง 29 พรรษา จึงเสด็จออกผนวชเพื่อแสวงหาความหลุดพ้นโดยสละราชสมบัติพระราชวังข้าทาสบริวารและทรัพย์สินเงินทองมหาศาลไว้เบื้องหลัง ในที่สุดพระองค์ได้ค้นพบความจริงอันประเสริฐที่เรียกว่าอริยสัจสี่ได้แก่ทุกข์สมุทัยนิโรธมรรคตรัสรู้อนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณเป็นพระพุทธเจ้าในวันเพ็ญขึ้น 15 ค่ำเดือน 6 ปีรากาภายใต้ต้นพระศรีมหาโพธิ์ริมฝั่งแม่น้ำเนรัญชรา จากนั้นพระองค์ทรงย่ำพระบาททุกย่างก้าวจาริกไปทั่วทุกแว่นแคว้นเพื่อนำหลักธรรมอันประเสริฐที่ทรงค้นพบออกโปรดเวไนยสัตว์ซึ่งก่อให้เกิดคุณูปการมหาศาลต่อชาวโลก พระองค์ทรงเป็นที่พึ่งทั้งหมู่มนุษย์และเทวดาทั้งหลาย ทรงเสด็จดับขันธปรินิพพานในราตรีวันเพ็ญเดือน 6 ปีมะเสงณสาลวโนทยานใกล้เมืองกุสินาราขณะพระชนมายุ 80 พรรษา วันวิสาขบูชาเป็นปรากฏการณ์อันยิ่งใหญ่ของพุทธศาสนิกชนทั่วโลกที่จะรำลึกถึงการประสูติตรัสรู้และปรินิพพานขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าซึ่งตรงกับวันเพ็ญเดือน 6 ของทุกปี สำหรับประเทศไทยได้มีการฉลองวันวิสาขบูชาตั้งแต่สมัยสุโขทัยถึงปัจจุบัน ใช่เพียงแต่ประเทศไทยเท่านั้นที่ฉลองวันอันสำคัญยิ่งนี้ ประเทศต่างๆทั่วโลกที่นับถือพระพุทธศาสนาต่างก็ร่วมกันเฉลิมฉลองทั้งอามิตรบูชาและปฏิบัติบูชาเพื่อน้อมรำลึกถึงพระปัญญาคุณพระวิสุทธิคุณและพระมหากรุณาธิคุณของพระพุทธองค์ จากคุณประโยชน์อันยิ่งใหญ่ของพระพุทธศาสนาที่ผ่านมาจวบถึงปัจจุบันที่ประชุมสมัชชาสหประชาชาติสมัยสามัญได้มีมติให้วันวิสาขบูชาเป็นวันสำคัญสากลของสหประชาชาติเมื่อปีพุทธศักราช 2542 ด้วยพิจารณาเห็นว่าพระพุทธศาสนาเป็นหนึ่งในศาสนาที่เก่าแก่ที่สุดในโลกมีคุณูปการอันใหญ่หลวงในทางจิตใจต่อมวลมนุษยชาติ โดยให้มีการฉลองทั้งที่สำนักงานใหญ่และสำนักงานสาขาขององค์การสหประชาชาติทั่วโลกประเทศไทยในฐานะเป็นประเทศที่นับถือพระพุทธศาสนาที่สำคัญประเทศหนึ่งเคยได้รับเกียรติให้ไปจัดฉลองวิสาขบูชาที่สำนักงานใหญ่องค์การสหประชาชาติมหานครนิวยอร์กสหรัฐอเมริกามาแล้วอย่างยิ่งใหญ่ วันวิสาขบูชาวันสำคัญยิ่งของชาวพุทธทั่วโลก และชาวพุทธทั่วโลกไม่ได้ยกย่องเฉพาะความยิ่งใหญ่เท่านั้นแต่ยังเป็นการเตือนสติเพื่อให้ชาวโลกได้น้อมนำมรดกธรรมอันล้ำค่ามาประพฤติปฏิบัติเพราะหากเราใส่ใจปฏิบัติตามหลักธรรมของพระพุทธองค์แล้วความสงบร่มเย็นและสันติสุขจะบังเกิดแก่มวลมนุษยชาติอย่างยั่งยืนสืบไป
बुद्धं शरणं गच्छामि। धम्मं शरणं गच्छामि। सङ्घं शरणं गच्छामि।